สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอการนั่งนิ่ง ๆ หลับตาเนี่ย มันคือสมาธิจริง ๆ หรือเปล่า
อืม นั่นสิคะ
เพราะหลายคนก็เชื่อว่าสมาธิคือต้องหยุดคิดไปเลยว่าง
ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อที่เจอเยอะมาก
ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นครับ ว่าจริง ๆ แล้ว สมาธิมันคืออะไรกันแน่
ดีเลยค่ะ
โดยจะอิงจากพวกงานวิจัย บทความทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อแยกให้ออกเลยว่า นั่งเฉยๆ กับฝึกสมาธิเนี่ยมันต่างกันยังไง
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมีผลสำรวจจากมหิดลเมื่อปี 2023 เนี่ย เขาพบว่าคนไทยตั้ง 85%เลยนะ เข้าใจว่าสมาธิคือการนั่งนิ่ง ๆ ไม่คิดอะไร
โห 85%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริง ๆ มันคลาดเคลื่อนไปพอสมควร อย่างดรซาร่าลาซาจาก Harvard ที่เขาศึกษาเรื่องนี้มานานกว่า 20 ปี ก็ย้ำเลยนะคะว่า ปัญหาคือคนชอบคิดว่าต้องหยุดคิด
ครับ
แต่หัวใจหลักของมันจริง ๆ คือ การคิดอย่างมีทิศทางต่างหากค่ะ
การคิดอย่างมีทิศทาง ไม่ใช่การหยุดคิด
ใช่ค่ะ
โห ตัวเลข 85%นี่ไม่น้อยเลยนะครับ แสดงว่าเรื่องนี้คนส่วนใหญ่ยังเข้าใจต่างออกไปจริง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ๆ งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจแก่นแท้ของสมาธิให้ชัดๆไปเลย และก็ดูว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเจออะไรบ้างเกี่ยวกับผลกระทบต่อสมอง
ได้เลยค่ะ ถ้าเราดูสิ่งที่วิทยาศาสตร์ค้นพบนะคะ อย่างการใช้เครื่อง fMRI สแกนสมองเนี่ย จะเห็นชัดเลยว่า ตอนเราทำสมาธิ สมองส่วนหน้าหรือที่เรียกว่า prefrontal cortex อะ
ครับ ที่ควบคุมการจดจ่อการตัดสินใจพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนนั้นน่ะไม่ได้เงียบลงนะคะ แต่กลับทำงานมากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นระบบกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อ้าวทำงานมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่มันตรงข้ามกับที่คิดเลยนะเนี่ย นึกว่าจะพักซะอีก
ค่ะ หลายคนเข้าใจแบบนั้น แต่มันเป็นการทำงานที่เข้มข้นในอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วถ้าดูที่คลื่นสมองล่ะครับ พวก EEG อะไรแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
การตรวจด้วย EEG ก็ให้ผลสอดคล้องกันเลยค่ะ คือพบว่าคลื่นอัลฟากับเทตาเนี่ยเพิ่มขึ้น ซึ่งมันเกี่ยวกับสภาวะที่เราตื่นตัวนะ แต่ผ่อนคลายแล้วก็จดจ่อลึกๆได้
อ๋อ ตื่นตัวแต่ผ่อนคลาย
ค่ะ ไม่ใช่คลื่นเดลต้าที่เจอตอนหลับลึก แล้วที่น่าทึ่งมาก ๆ นะคะ คืองานวิจัยของดรริชาร์ดเดวิดสันที่ศึกษาพระทิเบตที่ท่านมีประสบการณ์สมาธิสูง
ครับ ผมเคยได้ยินเรื่องนี้
ๆ ค่ะ พบว่าสมองท่านมีการทำงานที่ซับซ้อน แล้วก็ประสานงานกันในระดับที่สูงกว่าคนทั่วไปมาก ๆ โดยเฉพาะคลื่นแกมมาค่ะ ที่เกี่ยวกับพวกสภาวะปิติ ความสุข การเกิดปัญญา insight ต่างๆ
คลื่นแกมมา
ใช่ค่ะ พบว่าสูงกว่าคนทั่วไปถึง 700 เท่า
โอ้ย700 เท่า
ใช่ค่ะ ตัวเลขน่าตกใจมาก
โห ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะครับ แสดงว่ามันมีหลักฐานทางกายภาพจริง ๆ จัง ๆ เลย
ชัดเจนมากค่ะ แล้วอย่างนี้นิยามที่ถูกต้องจริง ๆ ของสมาธิมันควรจะเป็นยังไงครับ ทั้งในเชิงหลักการฝึกหรือในเชิงวิทยาศาสตร์เอง อืม ถ้ามองในเชิงหลักการอย่างในพุทธศาสนานะคะ สมาธิไม่ใช่แค่นั่งเฉยๆ แต่เป็นกระบวนการเลย มีองค์ประกอบคือ วิตกะ การยกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน
ครับ
วิจารณะคือประคองจิตให้อยู่ตรงนั้นต่อเนื่อง แล้วก็เอกัคคตา คือจิตเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์นั้น
อ๋อ มันเป็นขั้นเป็นตอน
ๆ ใช่ค่ะ จะเห็นว่ามันต้องใช้ความตั้งใจ ความต่อเนื่อง ไม่ใช่ปล่อยเฉย
เข้าใจแล้วครับ คือต้องมีความพยายามอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่การปล่อยใจลอยๆ
ๆ ถูกต้องค่ะ
และถ้าสรุปเป็นภาษาที่วิทยาศาสตร์อธิบายล่ะครับ จะออกมาแนวไหน
ถ้าในมุมวิทยาศาสตร์นะคะ สมาธิก็คือสภาวะการทำงานของสมองที่มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการที่เราฝึกฝนการจดจ่ออย่างมีทิศทาง แล้วก็ต้องมีสติรู้ตัวด้วย
ครับ
ซึ่งการฝึกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ที่วัดผลได้จริง ๆ ทั้งโครงสร้างและการทำงานของสมองเลย
พอเข้าใจแบบนี้มันยิ่งเห็นความต่างชัดเลยแหละครับ กับการนั่งเฉยๆ มีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ กว่านี้ไหมครับ
ปีไปเรื่อยๆ เพลินๆ ใจลอยๆ อันนั้นคือผ่อนคลายเฉยๆ
ครับผม
แต่ไม่ได้ใช้การจดจ่อแบบมีทิศทางเท่าไหร่ เทียบกับตอนที่เราอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ พยายามทำความเข้าใจเนื้อหา
อ๋อครับ
หรือแม้แต่ฟังเพลงอย่างจดจ่อสังเกตรายละเอียดเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น อันนี้ต้องใช้สมาธิ ต้องกำกับความคิด มันจะใกล้เคียงหลักการฝึกสมาธิมากกว่าค่ะ
ชัดเลยครับ เห็นภาพเลย แสดงว่าสมาธิเป็นเหมือนทักษะจริง ๆ ที่ต้องฝึก
ใช่ค่ะ เป็นทักษะเลย
เหมือนเราหัดเล่นดนตรีหรือออกกำลังกายอะไรแบบนั้น ต้องทำซ้ำๆสม่ำเสมอ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันคือทักษะที่พัฒนาได้จริง ๆ แล้วการฝึกฝนเนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้เลยนะ อย่างงานวิจัยของดรสาราลาซาที่เราพูดถึงตอนต้น
ครับ
เขาพบว่าแค่ฝึกสมาธิวันละประมาณ27 นาที เป็นเวลา 8 สัปดาห์
แค่ 8 สัปดาห์เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็ทำให้เปลือกสมองส่วนที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ ความจำ การตระหนักรู้ในตัวเอง พวกฮิปโปแคมปัส posterior cingulate cortex อะไรพวกเนี้ยค่ะ มันหนาตัวขึ้นได้จริง
หนาขึ้น
ค่ะ ในขณะที่ amygdala ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ตอบสนองต่อความกลัว ความเครียด
ครับ ตัวสร้างความกลัว
ใช่ค่ะ กลับมีขนาดเล็กลง
โห
ซึ่งก็อาจจะแปลว่าเราตอบสนองต่อเรื่องเครียดๆในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ไม่ค่อยตื่นตูมง่ายเหมือนเดิม
ว้าว เปลี่ยนโครงสร้างสมองได้เลย แค่ 8 สัปดาห์เองนะครับเนี่ย แล้วผลต่อสุขภาพด้านอื่นๆล่ะครับ มีการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ด้วยไหม
มีค่ะ มีชัดเจนเลย การวิเคราะห์งานวิจัยขนาดใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ จากจอห์น ฮอปกินส์เขาไปรวบรวมงานวิจัยเป็นหมื่น ๆ ชิ้นเลย
ครับ
สรุปออกมาว่า การฝึกสมาธิแบบเจริญสติหรือ mindfulness meditation เนี่ยช่วยลดอาการซึมเศร้า วิตกกังวล ความเครียดได้จริง
ลดได้จริง
ค่ะ แล้วประสิทธิผลเนี่ยเทียบเคียงได้กับยาบางชนิดเลยนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยเรื่องลดความดันโลหิต แล้วก็บรรเทาอาการปวดเรื้อรังได้ด้วยค่ะ
โอ้โห ประโยชน์รอบด้านจริง ๆ นะครับเนี่ย ทั้งสมองจิตใจร่างกาย
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้สำหรับคนที่อาจจะกำลังเริ่มฝึกหรือฝึกอยู่แล้ว จะพอมีสัญญาณง่ายๆไหมครับว่าที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นการฝึกที่ถูกทาง ไม่ใช่แค่นั่งเหม่อไปวันๆ
อืม สัญญาณเบื้องต้นง่าย ๆ ที่พอจะสังเกตได้นะคะก็คือ 1. เรามีความตั้งใจรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็มีจุดให้ความสนใจที่ชัดเจน เช่น ตามดูลมหายใจเข้าออก
ครับ ตั้งใจมีจุดสนใจ
2. คือพอรู้ตัวว่า เอ๊ะ ความคิดมันแวบไปเรื่องอื่นแล้ว ก็สามารถค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่จุดเดิมได้ อย่างนุ่มนวลไม่หงุดหงิด ไม่ตำหนิตัวเอง
รู้ทันแล้วดึงกลับเบาๆ
ใช่ค่ะ และ 3 คือสภาวะจิตโดยรวมมันจะรู้สึกสงบนะ แต่ยังตื่นตัวอยู่ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่ใช่สงบแบบง่วงๆ ซึมๆ หรือหลับในไปเลย
อ๋อ สงบแต่ตื่นไม่ใช่ง่วง
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
โอเค พอจะจับหลักได้แล้วครับ คือต้องมีความตั้งใจ มีจุดสนใจ รู้ทันความคิดฟุ้งซ่าน ดึงกลับมาอย่างอ่อนโยน แล้วก็ต้องตื่นตัว ไม่ใช่ง่วง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
สรุปวันนี้ก็กระจ่างเลยนะครับว่า สมาธิที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่แค่การนั่งนิ่ง ๆ ให้สมองหยุดทำงาน แต่มันคือการฝึกฝนจิตใจอย่างมีเป้าหมาย มีทิศทาง
เป็นกระบวนการฝึกฝนค่ะ
แล้ววิทยาศาสตร์ก็มีหลักฐานเยอะแยะเลยมายืนยันว่า การฝึกนี้มันสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก ๆ ให้กับสมอง ร่างกายเราได้จริง
ใช่ค่ะ แก่นแท้คือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาทักษะทางจิตใจของเรานี่แหละค่ะ
ๆ เยี่ยมเลยครับ ข้อมูลวันนี้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อสมาธิ
ค่ะ
จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นแค่การทำตัวนิ่ง ๆ หรือพยายามจะไม่คิดอะไรแบบนั้น ไปสู่การมองว่ามันคือทักษะอันหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เหมือนทักษะอื่น ๆ ในชีวิต
อืเป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ
มุมมองแบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าหาการฝึกสมาธิ หรือการนำประโยชน์ของมันไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ได้ยังไงบ้าง